สวัสดีครับโทมัสก้องครับ
สวัสดีครับก้องครับ
เมื่อกี้เรานึกว่าเราเริ่มแล้ว
อ่ะ
ใช่ครับอันนี้เริ่มใหม่
เริ่มใหม่อีกทีนึงแต่ว่าเมื่อกี้พี่อัดไปแล้วกับอะไรสิ่งที่พี่เติ้ลสอนมา
ใช่
เอาไปลงได้ครับ
คือ เก็บไว้ดู
อ๋ออย่าไปดู
เก็บไว้ดู
ใน X อ่ะ
อืมเก็บ เก็บ
เก็บไว้ใน
ใจ
แฮชแท็ก
เอออ่ะ อ่ะเอาเรื่องของเราสองคนกันดีกว่าเออเพิ่งปิดโปรเจกต์กี่หมื่นฟ้า
ใช่เมื่อวานนี้เลยครับผมสดๆร้อนๆครับก็เป็นอีเวนต์สุดท้ายที่แบบว่าในนามของกี่หมื่นฟ้าแล้วกันครับที่แบบรวมพวกเราทั้ง7คนก็ พวกเราก็คงคิดถึงแบบทุกๆคนแหละไม่ว่าจะเป็นพี่ๆแฟนๆหรือว่าเพื่อนๆทีมนักแสดงทุกคนครับเพราะว่า เราใช้เวลากับซีรีส์เรื่องนี้มาแบบเกือบ2ปีผมว่าประมาณนั้นได้เลยก็
ใช่ครับ
แบบผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็แบบเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยครับก็
คิดถึง
ใช่รักนะครับทุกคน
มากๆเลยครับรู้สึกว่าแบบรักทุกอย่างที่เป็นกี่หมื่นฟ้ามาเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบ มวล energy ของพวกเราแบบทั้งแก๊งนักแสดงทั้งพี่ๆทีมงานแล้วก็แบบพี่ๆแฟนๆด้วยครับรู้สึกว่าแบบ เออมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ special มากๆแล้วก็แบบอยาก keep ความน่ารักนี้ต่อๆไปครับไม่ว่าแบบ กี่หมื่นฟ้าจะจบแล้วแต่ว่าแบบเราก็มีโปรเจกต์ในอนาคตและผลงานในอนาคตที่แบบพี่ๆสามารถติดตามได้นะครับก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนแบบ ช่วย support พวกเราแก๊งกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
อืมอืมอ่ะแต่ก่อนที่จะเป็นงานแฟนๆเมื่อวานนี้เนาะเพิ่งกลับมาจากเกาหลีด้วย
อ๋อใช่ครับ
ใช
สองรอบ่จุกๆเลย
ใช่ครับเราไปแบบแฟนมีตที่เกาหลีมาครับผมก็ เป็นประเทศแรกสำหรับใครหลายๆคนเหมือนกันครับเพราะว่า ก็มีคนที่แบบเคยไปประมาณครึ่งหนึ่งอะแล้วก็ไม่เคยไปอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ๆของแบบพวกเราหลายๆคนเหมือนกันครับ
อืมดีเลย
ใช่ก็แบบสนุกดีครับพี่ๆทุกคนแบบว่า energy ดีมากแบบว่าไม่ว่าเราจะเล่นอะไรเขาก็พร้อมจะหัวเราะให้เราตลอด
ใช่ครับ อาหารอร่อยมากเลยครับเกาหลีคือ the best
ได้ค่ะมีคนร้องไห้ด้วย
มีแบบมีอ๋อใช
โอ้ย่เต็มเลยคือก็เป็นพยานให้ได้เลยคือแบบว่าคนร้องเต็ม
ไหนมีใครบ้างหึ
พี่โทคนแรกเลย
ผมไม่ร้องครับผมไม่ร้อง
ร้อง
ไม่ร้อง
ก็ตอนอยู่ห้องอ่ะพี่โทร้องอ่ะ
นั่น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 น้องก้อง อะไรน้องก้องเมื่อกี้น้องก้องพูดอะไรไป
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
น้องก้อง น้องก้องพูดโอ้ย <laughs> อัดได้หรอ
ครับผมแล้วก็
ไม่ ไม่ไม่ร้องน้องก้องอยากพี่จะร้องไห้จริงนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ประเทศเกาหลีนะครับคือพวกเราอ่ะกี่หมื่นฟ้าได้ไปแบบว่าไปแฟนมีตไปหาพี่ๆทุกคนแบบหลายประเทศมาก ไม่ว่าแบบถ้าแบบมีที่เรารวม7คนนะครับเราไปที่ อันแรกก่อนเลยไทย
ใช่ครับ
แล้วก็ประเทศแรกที่เราไป7คนก็คือฮ่องกงนั่นเองครับผม ใช่แล้วก็ไปญี่ปุ่นต่อ
ใช่ครับ
แล้วก็ฟิลิปปินส์แล้วสุดท้ายก็คือแบบเกาหลีที่แบบปิดจบสำหรับกี่หมื่นฟ้าเลยครับก็
เราไป เกาหลีครับ ใช่แล้วครับผม คือรู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่สนุกมากๆและส่วนตัวพวกเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเป็นสิ่งใหม่ๆแบบเป็นสิ่งแรกที่เราแบบทำเลยเพราะว่าเราไม่เคยทำแบบ
ใช่
fan meet ที่ต่างประเทศมาก่อนยกเว้นแบบ gen 3ของพวกเราอืม
ใช่ครับ ใช่แบบ enjoy มากเพราะแบบว่าไปกับคนที่แบบเราสนิทด้วยทั้งแล้วคือเราสนิทกันมากแบบทุกคนเลยแบบไม่ว่าแบบ เวลาทำงานคือเห็นพวกเราสนิทกันแล้วคือเวลานอกเวลางานอ่ะ
สนิทมากกว่า
พวกเราก็แบบมีนัดแบบออกไปกินข้าวอะไรกันอย่างล่าสุดเลยคือน้องแพทอ่ะ ก้องอ่ะทักส่งเพลงก้องอ่ะเข้าไปในแบบ TikTok กลุ่ม
เออ
แบบที่มีพวกเราเจ็ดคนครับแล้วก็บอกว่าทุกคนฝากเล่นหน่อยได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม
ก็ส่งไปประมาณ4 โมงแล้ววันนั้นกำลังจะเข้างานตอนแบบ5 โมงครับน้องแพทโทรมาตอน4 โมง 50 นาทีบอกว่าพี่ก้องอยู่มหาลัยไหมเดี๋ยวแพทมาหาก็ถามว่ามาทำอะไรอ่ะแพทบอกว่ามาถ่ายเพลงพี่ก้องให้ก็บอกอุ้ยน่ารักมากแต่ก็บอกเฮ้ยวันนี้ไม่ว่างแบบว่า อยู่อีเวนต์อยู่
อืม
เลยบอกแพทว่าพรุ่งนี้ไม่ล่ะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนก็โอเคก็แบบนัดกับน้องแพทมากินข้าวกันแล้วแบบน้องแพทก็ถ่ายเพลงให้ครับ
เออ อ่าก็เรียกได้ว่าแบบไม่ได้เจอกันแค่เฉพาะงานของกี่หมื่น่ฟ้าเฉยๆเจอกัน
ใช
ใช่ครับ
ใช่
ตลอด
อืม
ใช่ครับ
เนาะเออกับทริปเกาหลียังไงคะครั้งก่อน อู่เซฟบอกว่าอู้กินกันสนุกสนาน
โหกินกันโห
อ๋ออาหารเกาหลีอร่อยมากเลยครับ
คือทุกมื้อคือแบบว่า คือเรากินเยอะจนไม่ต้องไปแบบหายาลดกรดอ่ะ คือเรากินแบบเนื้อเยอะมาก
เลยเหรอ
จริงๆก้องอะกินไป2 วันเลยเพราะรู้สึกว่าแบบแน่นท้องมาก คือ
อ๋อ
ก้องมีคู่หูในการกินคือก้องกับพี่ป๋อ
อ่า
คนอื่นเขาแบบเลิกกินแล้วเล่นกันแล้วก้องกับพี่ป๋อคือแบบนั่งปิ้งกันอยู่สองคน
ใช่ ดูโอปูดองครับน้องก้องกับปอ
เออดูโอปูดอง
ใช่
ใช่
ฉายาใหม่เหรอดูโอปูดอง
คือแบบถ้าเกิดว่ามีปูดองในตะกร้านั้นนะ50 50
อ่า
50กล้องอีก50ปอแล้วครับแบ่งครึ่งกัน
ก็คือปกติสั่งมาจานหนึ่งคือแบ่งกันคนละรอบ
ใช่
สั่งหกเจ็ดรอบอะ
แล้วอร่อยไหมครับปูดอง
อร่อยครับเนื้อก็อร่อยแบบกินเยอะมาก
เชื่อป่ะพี่ไม่เคยกินปูดองมาเลยเพราะว่าพี่กินไม่เป็น
ก็พี่โทเป็นคนท้องไม่ค่อยดีครับ
อ่า
อืม
อย่ากินเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น
โอเคได้ได้ก็คือแบบห้าม
รู้กันเนอะ
ห้ามให้พี่กินเพราะว่าน้องก้องจะได้กินเยอะขึ้นใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย แผนของเรา รู้แล้วเหรอเนี่ยอะไรนะครับพี่โท
ไหนไหนทำหน้าใหม่ทำหน้าใหม่
รู้ได้ไงครับ พี่โทรู้หรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ไม่ชัวร์
เออยังไงกับ
อืม
นอกจากอาหารแล้วก็ไปยังไงไปเที่ยวไปอะไรกัน
อ๋อใช่เราได้ไปนั่นด้วยเราได้ไป Seoul Fashion Week ด้วยที่
อ่า
อ๋อใช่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 
เกาหลีวันแรกสุดเลยครับแบบลงเครื่องปุ๊บแต่งหน้าไปเลย
อืม
ก็คือเป็นประสบการณ์ใหม่เพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ไปแบบว่าไป fashion week ที่
ไปโซลแฟชั่นวีค
โซลด้วยครับผม
ครับคือทุกคนคือสูงมาก
จริงคือคนเกาหลีสูงมากจริงๆ
แฟชั่นมาก
คือแบบว่าแบบ อย่างเงี้ย
ถ้าคุยกับเขาก็คือต้องมองขึ้นไปครับ
ใช
เอ่อไปเออไปเจอใครยังไงบ้างคะแชร์หน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อยเออ
ประมาณนี้เลย
คือผมอะไปดูในแฮชแท็กครับมันจะมีบันไดที่เป็นแบบว่าสีฟ้าที่เป็นสีน้ำเงินนะครับพรมน้ำเงินเขาบอกว่าที่เนี่ยแบบว่าแบบ คือใครมาคือต้องแบบได้เดินพรมนี้เลยแล้วแบบรอบนี้เราก็ได้เดินด้วย
อืม ใช่ครับ
แต่ว่าผมจะบอกว่าพรมเนี่ยเป็นปัญหากับผมนิดนึงเพราะก้าวอ่ะก้าวของบันขั้นบันไดอ่ะยาวมาก
อืม
แล้วก็แบบว่าผมแบบ คือข้างหน้าก็มีกล้องถ่ายอยู่แล้วกล้องก็เดินอย่างเงี้ย แล้วก็ถามพี่โทว่า พี่โท
อืม
พี่โท มองพื้นวะ
มอง
ก็บอกมองก็อ๋อโอเคแต่ลืมไปพี่โทอ่ะใส่แว่นแล้วแว่นพี่โทมันสะท้อนแบบว่า
มองมอง ใช่มันสะท้อนพอดีครับเขาเลยไม่เห็นตาผมเท่าไหร่
ของกล้องถ้าแบบดูก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่
เออ
แต่คือแบบที่นั่นคือจัดแบบที่จัดอะคือสวยมากๆเลยครับแบบ venue ของเขาใหญ่มากถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยครับ
ใหญ่มาก คือรันเวย์นี่คือโอ้โห
ยาวๆใช่ครับแต่ว่ารู้สึกว่าบรรยากาศของ
ใช่
Seoul Fashion Week ก็ รู้สึกว่าทุกอย่างดูแบบ เรียบร้อยแล้วมีอะไรให้ทำเยอะมากเลยครับแบบมี backdrop ให้ถ่ายรูปมี แฟชั่นโชว์ซึ่งแบบ venue เขาใหญ่มากของเราอ่ะได้นั่งอยู่ตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่
ตอนแฟชั่นโชว์ครับ
แล้วเหมือนนั่งอยู่ในแบบว่าจุดตรงกลางเลยครับก็
ใช่ครับ ก็คือรู้สึกว่าแบบทุกอย่างการจัดการของเขาอ่ะมัน ยังไงเดียมันแบบมันเป๊ะมาก
อืม
เรา มีแบบขั้นตอนที่ simple แบบ ตามง่ายอย่างเช่นว่าแบบโอเคเราเข้าไปในแฟชั่นโชว์ใช่ไหมเราก็จะแบบเดินพรมก่อนแล้วก็ไปถ่ายรูปตรง backdrop แล้วก็เดินไปแล้วก็เขาจะพาเราไปที่ห้องพักก่อนแบบไปกินน้ำไปกินขนมอะไรพวกนี้แบบไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทำความรู้จักกับพี่ๆคนอื่น
คือผมกับพี่โทอ่ะแบบว่าเจอคนกลุ่มหนึ่งแบบว่าเป็นสองคนเขาเป็นแบบว่าศิลปิน
ใช่ครับ
เป็นนักร้องครับแล้วแบบ ก็พี่โทบอกว่าเฮ้ยแบบว่าไปทำความรู้จักกันหรือเปล่าแบบว่าอ่ะ ถามใครจะเป็นคนเปิด
ไป
ก็เลยเป่ายิงฉุบกันสุดท้ายกล้องแพ้กล้องก็เลยเข้าไปทักก่อน
ใช่กล้องเลยเปิดเลย
กล้องก็เลยเปิดก่อนเฮ้ยฮัลโหล
ฮัลโหลใช่ครับแต่ว่าพี่ๆสองคนนั้นเอ้ยน้องๆสองคนนั้นน่ะน่ารักมาก
ใช่
เขาบอกว่าแบบอุ้ยการ train แบบที่เกาหลีเนี่ยแบบ
ใช่ไปถามมาเขาบอกว่าแบบเกาหลีคือแบบ
ประมาณนี้ประมาณนี้เลย
train หนักมากในการที่จะเป็นแบบว่าไอดอลครับ
ใช่
อืม
เขาบอกว่าแบบ คือตอนที่เขาสมัยเรียนอ่ะเขา train ตั้งแต่หลังเลิกเรียน4 โมงถึง4 ทุ่มอ่ะ
อืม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 
แล้วเขาบอกว่า
โหดมาก
พอหลังจาก
เรียนเสร็จ
เรียนเสร็จปุ๊บ train ตั้งแต่10 โมงเช้าจนถึง5 ทุ่มโอ้คือ
ใช่คือแบบ12 ชั่วโมง6 วันต่ออาทิตย์เลยครับ โหดมาก
เรียกได้ว่าไปเปิดประสบการณ์ของเราแล้วก็ไปแบบว่าเออแช่ร์รับการแชร์ไอเออแชร์ประสบการณ์คนอื่นมาให้เรา
ใช
ใช่ครับ
ด้วยเนาะเออ ปีหน้าไปอีก
ครับผมภาพ
ครับก็หวังว่าพวกเราสองคนจะได้กลับไปเยือนที่ Seoul Fashion Week อีกครับ
ครับ
เออเออนอกจากนั้นล่ะคะการร่วมงานกับ Seoul Fashion Week แล้วไปทำ
ช้อปปิ้งครับ
เออ
วันสุดท้ายเพราะว่าว่างวันเดียว
ใช่ครับ
มีเวลาแค่แบบว่าถึงบ่ายสามด้วย
ตอนนั้นเราไม่ว่าง อืม
ก็ได้ไปช้อปปิ้งแบบว่า ก็เข้าไปได้ไม่กี่ร้านเหมือนกันครับเพราะว่ามันแบบว่า
ใช่ เวลามัน
เวลามันไม่พอ
อืม
เราก็ได้แบบช็อปแบบเสื้อผ้ามา
ใช่ครับเราก็ได้แบบของอะไรติดตัวมานิดนึงนิดนึงหน่อยครับ
นิดนึงมาแบบห้าหกชิ้นคนละ
ให้ตัวเองให้ตัวเอง
ใช่ครับเป็นแบบเป็นรางวัลให้ตัวเองเป็นของขวัญให้ตัวเอง
เออยังไม่มีแบบของขวัญให้กันเป็นโปรเจกต์
แต่ว่าให้ไปแล้วที่นั่นไงให้ไปแล้วแบบว่าที่แอร์พอร์ตแล้วเรียบร้อย
แอร์พอร์ตครับใช่ครับไปซื้อของที่ airport ต่อครับ
แต่ว่าแบบของพี่โฮเขายังไม่มีใครเคยเห็นเลยนะ
ใช่ใช่ยังไม่ได้เปิดมาใช้เลยครับ
ใช่
เฉลยได้ไหม
เฉลยได้ไหม
ถ้าเลยอ่ะเฉลยเพราะว่าอ่ะเหมือนจะเคยพูดมาแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจหรือเปล่าอ่ะซื้อแบบซื้อหมวก Celine ครับสลับกันซื้อ
ใช่ครับ ของผมเป็นสีดำครับ
ใช่กล้องซื้อสีดำให้พี่โทพี่โทซื้อเป็นแบบหมวกยีนครับให้
อืมใช้
กล้อง
อืม
ยังใช้กันยัง
กล้องใช้แล้วหนึ่งรอบตอนที่ไปดูหนังที่เมเจอร์ครับล่าสุด
ผมยังไม่ได้ใช้ครับ อ่าใช่ครับ
แล้วนี่คือ
อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ครับรอ
รออะไรรอโอกาสสำคัญเหรอ
เวลาเปิดอยู่ครับผมไม่รู้จะรอตอนไหนดี
ไม่จริงๆคือพี่โทแบบว่าเล่นตัว
เออ
เล่นตัวหน่อยพี่ไม่เล่นตัว
รอเวลาเปิดหรือว่ารอคนมาช่วยเปิด
อืมนั่นน่ะสิผมก็ไม่รู้เหมือนกันเล่นตัวอะไรพี่ไม่เล่น
น่าจะเล่นตัว
เออ
ครับผม
เลิกกันถึงกี่โมง <laughs> เออยังไงอ่ะแล้วก็พอผมปิดโปรเจกต์แล้วอะไรแล้วใจหายไม่รู้นอกจากช่วงซีรีส์จบก็ใจหายมาแล้วรอบนึงเนาะแล้วตอนนี้ก็คือแบบไม่มีสำหรับโปรเจกต์นี้ก็
ใช่ ใช่ครับ
ใช
คือจบอ่ย่างสมบูรณ์
จบแล้ว
อืม
แล้วอืม
ครับก็แอบคิดถึงกับทุกคนเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบแฟนแฟนด้อมกี่หมื่นฟ้าเพราะว่าแบบมีแฟนคลับหลายด้อมมากรวมกันครับก็คิดถึงทุกคนแบบคิดถึงแบบ energy ในการแบบปั่นเทรนอะไรด้วยตอนนั้นแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆชาวกี่หมื่นฟ้าทุกคนเลยเพราะแบบเราผูกพันกันมากจริง
ครับผม ครับก็อยากจะบอกขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ คอย support เราไม่ว่าแบบจะเป็นตอนไหนก็ตามแล้วก็แบบขอบคุณมากๆที่เข้ามาในชีวิตเราใน part ของแบบกี่หมื่นฟ้าอย่างนี้ก็อยากจะขอบคุณกี่หมื่นฟ้าด้วยครับที่ทำให้พวกเราได้รู้จักกันนะครับ
ๆครับผม
แล้วก็มีอะไร แล้วก็ขอบคุณ <laughs> ทุกคนเลย เพราะว่าทุกคนน่ารักมาก
บ๊ายบายพี่เก่งพี่น้ำปิง
บ๊ายบายเอาไปแล้วเหรอฮะ
ขอเสียงหน่อย
ยังอยู่
พี่น้ำปิงพี่น้ำปิงขอเสียงหน่อยอ๋อบ๊ายบาย ครับผมครับ
ปัดกล้องไม่ทันนะ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
เอออ่ะ เราคือเมื่อวานงาน fansign อ่ะเวลามัน fansign ก็จะได้คุยกับแฟนๆด้วย
ใช่ครับ
ใช
เนาะเป็นยัง่ไงลูกเพราะว่าโดนหยอดมุกหยอดมือนับทันไหม
อันนี้คือผมประทับใจมากคือพี่ๆเขาเตรียม prop มา คือเราก็ไปแบบ fansign มาหลายที่แล้วเหมือนกันครับแต่ว่ามันก็จะมีบาง
เออ
prop ที่เราคาดไม่ถึงแบบเยอะเหมือนกันแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ย ขำจนแบบว่า พี่นักการต้องวิ่งอุดแบบว่าอุดปากออกมาจากห้องเลย
เช่น
เช่นได้เสื้อแบบว่ามอนชีชีมาใส่
เออ
แล้วพี่นักการก็แบบ ตอนใส่พี่นักการก็ วิ่งออกจากห้องอย่างเงี้ย
เออ เออเหมือนเกินเหมือนเกินเออ่
ใช
แล้วแม่แม่หยอดมุกหยอดมุกเราทันไหมคะ
เราก็สู้กลับบ้างครับ
ทัน
ใช่ครับ
กลับมาพี่โทสู้ทันไหมคะ
สู้ไม่ทันเท่าไหร่ครับคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นมุกครับผม เป็นคนที่แบบเล่นมุกไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับแต่ว่าน้องก้องอ่ะจะเป็นคนที่ เล่นมุกเก่งกับผม
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจครับ
นี่ ประมาณนี้เลยครับ
เออ
ใช่แต่ว่าแบบที่ ผมรู้สึกว่าแบบหุย อันนี้เป็นสิ่งใหม่ๆก็คือว่าแบบมีพี่ๆที่เพิ่งรู้จักเรา
อ่าใช่ใช่
แบบมา fansign ด้วยครับแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเอ้ยเพิ่งรู้จักเรามาแบบ2 เดือน 4 เดือนอย่างนี้ครับก็รู้สึกว่าเออแบบมันยังมีแบบพี่ๆแฟนที่คอยแบบทำความรู้จักเราหรือว่าสวัสดี
ใช่
ThomasKong อยู่ตลอดเลยครับผม
ใช่
ก็พวกเราแบบ ThomasKong ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เออเรียกได้ว่าซีรีส์จบไปสักพักนึงแล้วแต่ยังมีแฟนๆใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ใช่แบบว่า
ใช่ครับ
ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยเออเปิดรับหมด เออ
ถ้าแบบผมแอบเห็นแบบในแบบทวิตเตอร์อะแบบว่าแบบพี่ๆเขา cap มาแบบในช่องไอชีที่แบบว่ากี่หมื่นฟ้า on
อืม
ก็แบบกลับมาอยู่ rank 4ก็แบบว่าเฮ้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แบบว่าเพิ่งแบบใครที่เพิ่งมาดูกี่หมื่นฟ้าหรือแบบใครที่ดูแบบตั้งแต่แรกครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคอ่ะพูดถึงโปรเจกต์ต่อเนื่องของเราเลยละกันตอนนี้ติดโปรเจกต์หมื่นฟ้ากี่หมื่นฟ้าอย่างเป็นทางการ แล้วโปรเจกต์ใหม่ของเรายังไงครับ
ครับ
ครับผมก็ขั้นตอนไหนเหรอโหน่าจะอีกสักพักกันแหละเพราะว่าแบบว่าพี่เก่งพี่น้ำปิงตอนนี้ก็แบบว่า
เข็มจีราอยู่
โหแน่นมาก
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาแบบว่าคือพี่ชายเราสองคนคือเขาไปไกลแล้วครับก็
สุดยอดเลย
ใช่ก็เดี๋ยวรอพี่ๆเขาอีกสักพักหนึ่งแล้วก็
มาจะเปิดกอง
ใช่น่าจะ สักพักหนึ่งแหละผมว่า
ใช่ครับผม
รอให้แบบอะไรทุกอย่างลงตัวแบบน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับ
อืม ครับก็ฝาก Magic Lover
ใช่ครับ
ด้วยนะครับ
แล้วก็ผลงานของเราสองคนครับขอฝาก Unknown Lover เลยครับหรือว่าเขาชื่ออันวาครับผม
ครับ
ฝากรอติดตามด้วยนะครับแต่ว่า หลัง Magic Lover แหละ
อืม
อ่ามาต่อกันไปเป็นลำดับไปเนาะ
ใช่ครับ
ใช
อ่ะ
่
พี่ขอย้อน moment กีฬาสีค่ายเราหน่อย
อ๋อกีฬาสี
เออเป็นยังไงคะ
ครับสนุกมากเลยครับ
อ่า
เพราะแบบได้เล่นกีฬากันแบบว่าคือดูมันดิก็คือแบบเพิ่งรู้ว่าหลายๆคนเล่นกีฬาเก่ง เพราะแบบว่าน้อยแบบโห
อืม
คือเรามีโอกาสน้อยมากที่จะได้เล่นกีฬากับแบบพี่ๆน้องๆที่ดูมันดิเพราะแบบทุกคนคิวแน่นไง
ใช่ครับ
เออ
แล้วแบบว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ได้รวมตัวครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ย ดูมันดินี่เก่งกีฬาเหมือนกันนะ
ใช่
ยังไงของเราสองคนมีวีรกรรมมี moment ช็อตเด็ดอะไรยังไง
ของผมไม่ค่อยมีวีรกรรมอะไรเท่าไหร่ครับเรียบร้อยฮะ
จริงเหรอ
อืม
อันนี้ต้องให้คนอื่นพูดนะ
อ้าว
จริงครับจริงครับ
เขาบอกกันมาครับเขาบอกกันมา
เขาบอกกันมาอ๋อ
อ่า ของผมไม่ผมก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับผมแบบทำตัวเรียบร้อยไม่มีอะไรเลย
แอบเห็นแหละ
เราแอบเห็นน้องก้อง ย้ายไปอยู่อีกสีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่อันนี้น้องกล้องมาทำไม
กล้องไปหาพี่น้ำปิงเฉยๆเพราะกล้องอ่ะแบบว่า
ยังไง
เห็นพี่น้ำปิงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากคุยด้วยก็เลยเดินไปหาพี่น้ำปิงเฉย
อ่าแล้วเราคุยกับพี่น้ำปิงหรือคุยกับใคร
ตอนแบบ
ๆคุยกับพี่น้ำปิงแต่ว่ามีคนมาแกล้งกล้องถ้าแบบทุกคนไปย้อนดูคลิปนะครับจะแบบมีคนแบบมาวอลแวร์ตลอดเวลาเลย
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเดี๋ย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 วพี่อันนี้พี่ไม่เข้าใจแล้วทำไมน้ำปิงถึงไปแบบตรงนั้นไม่ได้ทำไมน้องกล้องต้องมาที่นี่
กล้องยังไม่ได้บอกเลยคนนั้นเป็นใคร
เออใช่
แต่ที่แท้ก็ยอมรับมาเองซะได้ เอ้
ไม่ทันละไม่ทันละ
ย ทันละไม่ทันละ
ยังไงเรามีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
<laughs> ไม่มีแล้วครับนะตั้งใจเล่นกีฬาดีกว่า <laughs> เรา
ยังไง
เฮ้ยแต่ว่าผมอะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือตั้งแต่วันซ้อมวัน
เออ
run through กับวันจริงอะคือเขามีแบบว่าหมอนวดมาให้
อ่า
เป็นหมอนวดที่เป็นแบบนวดกีฬาครับนวดสปอร์ตอะแบบว่าแบบนวดคลายเส้นอะไรอย่างงี้
อืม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 
วันซ้อมกล้องไปนวดอยู่4 รอบ
วันจริง
วันจริงไม่ได้นวด
ใช่
นวดเฮ้ยไม่ได้นวด
ไม่ได้นวดไม่ได้นวด
ใช่แบบเศร้ามากแต่ว่าคือผมใช้โควต้าแบบสำหรับวันซ้อมครบแล้ว
คุ้มมากคุ้มสุดๆเลยครับ
คุ้มมากคุ้มสุดอะ
ผมรู้สึกว่าทุกคนนี่คือใช้คุ้มสุด
คือแบบว่าผมมานอนแล้วก็แบบ เอ้ากล้องอยู่เหรอแล้วเนี่ยก็
ๆอืม
เอ้ากล้อง
สี่รอบนี่คือคนอื่นซ้อมกันแต่คือเรานวดอย่างเดียวเลย
ใช่เรานอนอย่างเดียวครับ
ก็เขา run through กันอยู่แล้วแบบ
อ๋อ
ผมก็ถามพี่นักการว่าพี่นักการ อีกนานแบบว่าอีกนานไม่จะเป็นคิวเรากว่าจะ run through พี่กันก็บอกว่า
ถึงคิวเราหรือยัง
ก็จริงๆมันเป็น section นี้แหละแล้วผมก็ไปดูแบบ ทีนี้ก็บอก section นี้ให้นั่งอยู่ก่อนแล้วก็เลยเดินไปดูกับพี่ stage ครับบอกว่าพี่ครับของผมอีกนานเท่าไหร่ครับเขาบอกว่ามีอีก4โชว์คั่นอยู่ต้องแบบซ้อม blocking ก็บอกอ๋อ4โชว์งั้นผมเข้าไปรอในห้องนวดแล้วกันเพราะมันอยู่ใกล้กัน
อ่า
บอกพี่ตากันว่าถ้าใกล้แล้วพี่ตากันโทรตามก็ได้นะ
ใช่ครับ อืมอืมอืม
นี่
สบายเลยครับ
เราด้วยไหมคะนั่น
ผมแล้วครับผมไปตั้งแต่ตอน เพิ่งเข้ามาถึงเลยครับ
เข้ามาถึงปุ๊บไม่ทำอะไรเลยนวด
ผมอั
เข้ามาถึง
ก่อนเลย
ดคลิปไปแล้วเรียบร้อยพี่โทรแบบ
นวดก่อน ใช่ครับ มันจั๊กจี้
เรา stretching ก่อนเลยเรา
อย่างงี้
ครับ
เข้าไป
stretching
stretching ก่อน
stretching ไม่ครับนวดอย่างเดียวเลย
แต่รอบท้ายที่โทรเข้ามาแล้วมันเต็มปะ
มันเต็มตลอดเลยครับ
<laughs>
กล้องยิม
พี่ติวเตอร์
ติวเตอร์ สามคนนี้
จองยาว
จองยาว
ไม่คือพี่ติวเตอร์เพิ่งมาทีหลัง
ไม่ยอมให้คนอื่นเข้ามาเลย อ่าโอเคติวเตอร์
พี่เตอร์กับพี่ยิมเพิ่งเข้ามาตอนนั้นเพราะเขาบอกเอ้าเพิ่งรู้ว่ามีด้วย
อืม
คือแบบว่าผมแบบพยายามไม่บอกใครเพราะเดี๋ยวห้องเต็ม แต่ว่ารู้แล้วแบบรู้แล้วเก็บไว้คนเดียว
แน่นะโอ้โห แล้วอ่ะแล้วใครบอกน้องกล้อง
ฮะ
ใครบอกน้องกล้องว่ามีห้องนวด
ไม่รู้
เฉลยตรงนี้
เอาเหรอ
เออ
จำไม่ได้ได้ไง
จริงปะเนี่ย
จริงๆพี่อะเป็นคนเจอคนแรกเลยแล้วพี่ก็ไปนวดก่อน
ได้ต่อ
แล้วทีเนี้ยพี่ก็แบบพยายามจะไม่บอกคนอื่นแต่ว่ามีคนนึงอ่ะที่มันบอกแต่ว่าพี่จำไม่ได้ว่ามันใครพี่ก็แบบเออเออเออมามานวดสิมานวดสิแต่จริงๆแล้วไม่อยากให้มานวดเพราะว่าเดี๋ยวกลัวห้องมันเต็มครับ
ปีหน้าต้องมากกว่า3เตียงละต้องมากกว่า 3หมอละ
ใช่แต่ว่า
ใช่ครับ
พี่โทไม่ได้พี่โทเป็นคนบอกกล้องเหรอ
ไม่พี่ก็เพื่อนพี่อีกคนหนึ่งอ่ะ
เออก็ว่าอีกคนหนึ่งอะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าใครอะ
อีกคนหนึ่งใครอาจิ
ไม่ใช่แพทจีมาหลังสุดเลยแพทจีไปเรียนมา
ไม่ใช่อาจิ จิมาลัง จำไม่ได้ครับเอาเป็นว่านั่นแหละ
เออเรียกได้ว่าติดใจกันเลยทีเดียวเออ
ติดใจแบบโอ้ย
ชอบมากครับอุ้ยนวดดีมาก
ปีหน้าเราต้องเลือกกีฬาใหม่ไหม
ไม่ครับแข่งนวดให้กล้องเป็นกรรมการกล้องนอนแล้วใครนวดได้ดีสุดเดี๋ยวกล้องให้รางวัล
เออเลิศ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 
เออ ถูกไหมอันนี้ต้องมีคนสมัครก่อนแล้วนะถ้างั้น
ใช่
ได้ครับงั้นอ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวพี่สมัครเป็นนักกีฬาแล้วกัน
คือพี่โทอ่ะ จะบอกว่าพี่โทอ่ะชอบน่าจะแบบไปดูคลิปมาเยอะแหละแล้วแบบว่าชอบแบบ คือเทคนิคเยอะเกินเยอะเกินหมอ
<laughs>
คือนวดทีนึงแต่ละทีบอกว่าโอเคอันนี้หายใจเข้านะ นี่ตอน
หายใจออกหายใจออก
หายใจออกหายใจออกตรงนี้โอเคหนึ่งสองสามเออ
เออ
คือนวดกับหมอหมอยังไม่เคยให้หายใจออกเลยหมอก็ให้นอนไป แล้วแบบจบงานเร็วมากประมาณแบบว่า3 นาที แบบป๊อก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 แล้วเอาโอเคเสร็จแล้ว
จบแล้ว
ก็มันเมื่อยอ่ะ
เออ
อ่ะน้องกล้องลองนวดให้พี่ก็ล่ะ
เออลองซิลอง
ไม่เอา
เออ
ไม่ปกติกับไม่ค่อย
ทำ
นวดไม่ค่อยบ่อย
อ๋อ
อ่ะพี่โทลองแบบทำแบบจบงานให้ดูหน่อย
เออจบงานจบงาน
คือพี่โทอ่ะทำเหมือนมากอ่ะพี่โททำหน่อย
อ่า ทำยัง
แหวน
ได้แรงได้แรง
อันนี้แค้นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้แค้นแต่เมื่อกี้คือมันเจ็บแหวน
อ๋ออ๋อ
มันโดน
แหมมันต้องใช้
เลยทำได้แค่รอบเดียว
อ่ะเอามาก่อนเอามาก่อนเอาใหม่ทำ
ออกไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
แน่น
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยเอาสบู่ออก
ครับ
เดี๋ยวก็ไปทำงานตอนหลังกล้องเนาะ
ใช่
อืมใช่ครับ
ว่างๆ เอออ่ะ
ก็อยากพี่รู้สึกว่าแบบช่วงนี้แบบ เมื่อยมากตรงเนี้ย ตรงเนี้ยน้องกล้อง
อ๋อไม่ต้องจบงานแล้วอย่างงั้นต้องนวดอย่างนี้ละ
ตรงไหนนะ
ตรงเนี้ยครับตรงนี้
โอเค รับรู้
ตรงนี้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 
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่อยากมีคนนวดมากอยากมีคนนวดให้มาก
ได้ ไปเดี๋ยวไปนั่นไงไปโทรจองให้แล้วจ่ายเองนะ <laughs> กี่โมง
ตอนนี้
พี่นาการครับ
อยากได้คนที่ชื่อน้องก้องมานวดให้
เฮ้ย
อุ้ยเออเขาเรียกเขาเห็นเขา request ได้นะ
ได้ พี่นาการส่ง
ก้องจีโร่ไม่ได้ก้องจีโร่ไม่
ได้พี่นาการส่ง rate ราคาให้พี่โทด้วย
เออ
จะโดนทำโทษน้องก้องดื้ออย่างนี้
เออโอเคเนาะอ่ะนอกจากนั้นล่ะคะสำหรับงานกีฬาครั้งนี้ของเรา นอกจากเรื่องนวดแล้ว
งานกีฬาครั้งนี้
อ๋อลืมไปเลย
<laughs> วนพี่ออกมาข้างนอกหน่อยข้างนอกหน่อย
อ๋อ คือเราได้แข่งตีแบดกันมาแต่ว่าคือข้างในฮอลล์คือเหมือนแบบ
<laughs> ลม
มันมีแอร์ครับมันมีลมแอร์มันก็เลยทำให้แบบการตีแบดมันยาก
โทษแอร์
เพราะเหมือนแบบเหมือนจริงๆอ่ะคือลูกอ่ะมันต้อง
ไม่ไม่ไม่คือแบบน้องก้องลำไม่ดีน้องก้องโทษปี่โทษกลองปะเนี่ย
ไปดูรูปตอนพี่โทตบอ่ะไปดูรูปตอนตบ
ภาษาไทย
ฮะ
ทำไมถึงตบไม่โดนทำไมตบเบ้าเพราะว่า
ฝึกอยู่ตอนนั้น
คือเหมือนแบบ
พี่ไม่ได้วอร์ม
คือเหมือนข้างบนนะครับมันมีลมแบบว่า
อ่าอ่า
แล้วเหมือน
แอร์
ลูกมันจะแบบผิดจังหวะไปเหมือนแบบ
ใช่ครับมันจะมีแบบแอร์เป่าลงมาข้างล่างทำให้ลูกอ่ะมันตกสั้นหน่อย
จึ๊กหนึ่ง
อ่ามันก็เลยทำให้ผิดวิถีหน่อยอืม
แล้วเราก็ คือฝั่งผมอะ คือตีขึ้นไปอะแล้วมันมีไฟส่องกลับลงมา
อ่า
แล้วตอนแบบฟุ๊บก็
อืมไม่เป็นไรนะน้องก้องแข่งกับพี่ก็จะยากหน่อยเป็นนี้แหละพี่เข้าใจ
ตาไป
เฮ้ย
ปีหน้าแข่งอะไรดีคะปีหน้า
ปีหน้าเหรอครับ
แล้วก็อยากแข่งอะไรครับ
ปีหน้ามีไหมครับ
มีไหมมีหน่อยนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอเขาประกาศ
มีหน่อยมีหน่อยเออมันดี กระแสตอบรับดีเออ
มันดีนะมันดี
ครับ
ต้องมีหน่อย
ปีหน้าเหรอแข่ง ไอ้นั่นไงไอ้นั่นอะ
อืม
นวดไงแข่งนวดต้องเป็นกรรมการ
โอเคอ่ะ part โชว์ละคะ part โชว์
อ๋อ hard show ก็เป็นแบบ
อ๋อพาโชว์
stage แบบอะไรใหม่ๆครับที่แบบว่า ทุกคนมารวมตัวกันได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ครับ
ก็แบบได้มาโชว์ร่วมกันครับก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำอะไรใหม่ๆกับทุกคนเหมือนกัน
น้องก้องเต้น Shake It Jump คือโห
มา
เลิศมาก
ขอดูอีกรอบหนึ่งละ
อ่ะน้องก้อง
ลืมแล้วดิจริงๆอ่ะเต้นไม่ได้แล้ว
เออมา
คนเยอะเกินอะไรพี่โทอา
มา นี่คืออะไรเปิดดู
อะไรนะครับ พี่ออฟอ๋อให้ อ๋อไปเอาของใช่ไหมครับอ่ะพี่โทรแป๊บนึงพี่ออฟให้ปาไปเอาของ
เดี๋ยวนั่งแล้วนั่งแล้วกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนเออ ยังไงยังไงกับโชว์นั้นยังไงอะคะ
ใช่ก็แบบว่าแบบดีสนุกครับได้แบบเต้นกับพี่ๆหลายๆคนที่แบบว่าเราอาจจะแบบไม่เคยทำโชว์ด้วยกันมาก่อน
ใช่ครับ
เพราะว่าแบบ ได้ทำกับพี่นุนิวพี่น้ำปิงพี่โอม
เซฟ
พี่เซฟพี่คิม
พี่คิม
แล้วก็มีน้องก้อง
ใช่ครับเป็น unit
ใช่เป็น unit พิเศษครับผม
ใช่ครับ
ก็
แต่คือเมื่อกี้ตั้งหลายคนนะคือเรา
รู้สึกว่า
จำท่าเต้นเขาได้คนเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
หรือว่าดูแค่คนเดียวเลย
จริงๆพี่โทเต้นได้เลยนะ
ไม่ได้ครับน้องก้องอย่าให้พี่ออฟต้องโทรมาหาพี่อีกนะ
อะไรนะอย่าอะไรนะ
อย่าให้ต้องให้พี่ออฟโทรมาหาพี่อีกนะ
ยังไงนะคะเดี๋ยวพี่ฮอปจะโทรหาพี่โทแทนเหรอ
ครับอุ๊ย
ใช่ถ้าแบบ
อะไรอะ ฮัลโหลครับพี่อ๊อฟ
อะไรครับอ๋อพี่โทอยู่นี่ได้
ไม่ได้ ครับผมก็แบบมี part อันนี้ของน้องก้องเช็คอีกจำแล้วก็มีแบบ
ใช่ใช่
part ของผมก็คือเป็น part เต้นเพลง Bad Shorty
กับพี่ ใช่
เป็น
คือเป็น part นั้นเป็นพี่โทเด็กสุดเลยนะ
ใช่เป็น unit ผู้ย้าย เพราะว่ามีวง Dex ครับผมวง Dex ก็ต้องมีวงผู้ย้าย
คือเป็นแบบ
ก็เลย unit ผู้ย้ายเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ครับ
การเต้นที่แบบว่าหลายคนหลายลาย คือผมชอบมาก
ทุกคนเป็น main
ศิลปินเดี่ยวคือผมไปนั่งอ่านเมนต์ใน TikTok แล้วคือผมขำมากไม่ไหวคือมันตลกเกิน
เชิงกลุ่ม
ใช่
ครับ ก็
เป็นนักร้องนำแล้วก็เป็นพระเป็นคน main dance
main dance
ใช่
นำ
คือหมุนแบบคนละที
ครับผม
แล้วผม คือตอนโชว์ตอนซ้อมอ่ะคือจะเป็นแบบว่าโชว์วงผู้ใหญ่กับของ unit ที่ก้องเต้นอ่ะคือจะแบบซ้อมเวลาใกล้ๆใกล้ๆกัน
ใช่
แต่แบบหลายครั้งจะเป็นของก้องอ่ะจะชอบเสร็จก่อน แล้วก้องก็จะแบบไปนั่งดู unit นี้ผมชอบมาก
เพราะว่า
แล้วแบบวันที่แบบใกล้ถึงวันแล้วอะครับแบบเขาถ่ายคลิป run through กันมาก้องก็ไลน์ไปแบบขอคลิปจากพี่นาการว่าแบบตอนแรกก็ขอคลิปรวมก็ขอพี่นาการขอวิดีโอหน่อย ก็อยู่ในกลุ่มเขาก็พี่นาการก็ส่งให้ของก้องมาสองอัน ก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย ทำไมไม่ส่งของพี่โทมาด้วยล่ะอันเนี้ยคือจริงๆเป้าหมายคืออยากดูอันนี้นะอยากดู Bad Shorty แต่พี่นาการไม่ส่งมาก็เลยบอกว่าพี่นาการเรา
อืม
Bad Shorty ละ
ถามหาคลิปของคนอื่นไม่ใช่คลิปตัวเอง
ใช
อื่มน้องก้องอยากดู อยากดู Bad Shorty หรืออยากดูพี่เต้น
ดูด้วยทำไงดีอะคะ
ดู Bad Shorty
พี่ก็อยากดูด้วยทำไงดีอะคะ
อ๋อสามารถแบบย้อนหลังดูได้เลยครับผม DMD สมัคร
อะไรนะครับพี่ออฟให้พี่โทเต้นได้เหรอครับ
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนฮัลโหลครับพี่ยอมอะไรนะครับให้น้องก้องเต้นเหรอครับ
วางสายแล้ว วางสายแล้ว
ยังไม่วาง
เนี่ยเอาเนี่ยไม่ทันแล้วเนี่ย
ไม่อ่ะต้องอยู่นี่อยู่นี่แล้ว โอเคครับผมแล้วก็ ใน part ของโชว์นะครับก็จะมี เป็นโชว์ซีรีส์ด้วย
ใช่เป็น stage Magic Lover กับ stage ที่เป็น
ใช่ครับ
Unknown Lover ด้วยครับผม
ครับก็เป็นแบบ stage ที่แบบนำเพลง ที่แบบเราแบบตั้งใจเลือกมาของ
ใช
Unknown Lover ซึ่งแบบก็รู้สึกว่าหวังว่าพี่ๆทุกคนจะแบบenjoy
่
ครับ
แฟนๆชื่นชอบมากเนาะโอเคงั้นก็ลุ้นสำหรับปีหน้ากันต่อไป
ครับผมฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะ